YBL เกมวันพุธแบบนี้ครับ นี่คือเกมที่ 3 แล้วครับของ Weekday Game ในซีซั่นที่ 2 ครับ Weekday Game ทั้งหมดจะมีการแข่งขันทั้งหมด 5 แมตช์ครับ ทีมละ 1 ครั้งครับ YBL ซีซั่น2 ในรุ่นอายุ 10-12 ปีครับ มีทั้งหมด 10 ทีม นั่นแปลว่าเราจะมี Weekday Game ทั้งหมด 5 แมตช์ครับ นี่เป็นแมตช์ที่ 3 แล้วครับ เป็นคิวของ Bangkok Ballers มาเจอกับ Bangkok Giants ครับ ซึ่งสนามทุกท่านอาจจะเห็นว่ามันแปลกตาไปครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่สนาม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ เกมเริ่มขึ้นแล้วครับแล้วเป็น Ballers เก็บบอลไปได้โมชิขึ้นก่อนเลย2คะแนนแรกเร็วของ Ballers มาแล้วครับ โดนพีมบล็อกเต็มๆอยู่ข้างในครับแล้วจะ fast break กลับมาที่โมชิ โมชิลุยขึ้นมาแต่เจอดีน ให้ที่ปอโต้วางเรียบร้อยครับ ขึ้นนำ 4-0 เร็วเลยครับ Bangkok Ballers โหนี่เรียกได้ว่าเป็นชุดเต็มของ Ballers จริงๆครับโมชิกวินพีมปอโต้แล้วก็กิโลเมโลครับ บอลฝากให้กิโลโลให้ปอโต้ที่ใต้ไปให้กับพีมขึ้นง่ายๆเรียบร้อยครับ 6-0 คะแนนเข้าไปแล้วครับ Ballers โอ้โหสตาร์ทได้ร้อนแรงจริงครับ และมาดูเกมของใจแอนและ Ballers full court press ต่อแต่ใจแอนแกะมาได้ดีครับอยู่ที่คริสคริสฝากไปที่จุนจุนดวลกับปอโต้จุนออกมาให้ดินโล่งๆระยะกลางยังไม่ลงครับสุดท้ายอยู่ที่แมทแมทชิงแป้นลงไปครับ2คะแนนแรกของใจแอนมาแล้วครับจากแมท มาดูเกมของ Ballers กันบ้างครับบอลอยู่ที่โมชิ ออกมาให้กิโลกิโลเล่นกับปอโต้มุมเดิมนะครับเล่นกับพีมครับโหแผนเดิมพีม floater ขวาลูกนี้เรียบร้อยครับ8-2 คะแนน ในขณะที่ Giants นี่ มีปรินมีแมท มีดีนมีจุนแล้วก็มีคริสครับโอ้โหไปปอโต้ใต้แป้นอีกแล้วปอโต้ขึ้นเรียบร้อยครับ โอ้โห Ballers แมทส่งเข้ามาให้คริสคริสเล่นกับแมท3คะแนนไม่เล่นครับสุดท้ายเอามา floater ด้วยขวาไม่ลง บอลอยู่ที่โมชิครับโมชิเก็บบอลไปได้แล้วฮะโมชิสวนขึ้นมาโมชิขวาโล่งๆวางด้วยขวาเรียบร้อยครับ โอ้โห Ballers 12-2 เข้าไปแล้วครับขึ้นนำ10คะแนน หีบออกมาให้ปอโต้ปอโต้สวนขึ้นมาแหม่แต่สุดท้ายมันโดนแมทตัดไปครับแล้วปริน ยังลุยเข้าไปเองที่เลนซ้าย stop ยิงระยะกลางสวยครับปริน ไล่มาที่4-12 คะแนนครับ Bangkok Giants ออกไปให้กับปริน ปรินออกมาให้จุนที่ corner จุนว่าไงโดนกิโลบล็อกอยู่แต่จุนยังแกะออกมาได้ให้แมท แมทขึ้น floater ด้วยขวาไม่ลงครับสุดท้ายยังเป็นแมท rebound ได้และแมทมองไปที่แป้นข้างในมีปอโต้แต่แมทไม่สนแล้วครับ2คะแนนของแมทเรียบร้อยครับ6-12 คะแนนคริสให้มาที่แมทแมทโดน double team แต่แมทยังเอาตัวรอดได้ดี แมทพาขึ้นมายังโดน double team อยู่แกะออกมาให้คริสคริสให้ปรินโล่งๆแล้วปรินระยะกลางสวยครับปรินโอ้โห มาออกมาวงนอกเฉยเลยครับ จาก 12-2 ครับตอนนี้เป็น 12-8 แล้ว บอลของใจแอนอยู่ที่ปรินปรินพาลุยขึ้นมาเจอกับทีมปริน stop ยิง3เลยสวยครับปรินโอ้โห โอ้กลับมาเลยครับ11-12 คะแนนครับและเป็น time out ของโค้ชแก๊ปครับบอลเลอร์ส ครับดูเกมของบอลเลอร์สกันบ้างบอลที่จอแดน จอแดน stop ยิง3เลยมือกำลังขึ้นแล้วไม่มาครับสุดท้ายเอาแต่เป็นดานเต้เก็บได้ดานเต้ขึ้นใต้แป้นเรียบร้อยครับ โอ้โหดานเต้เปิดเกมของตัวเองได้สวยเลยครับวันนี้ไม่ได้แต่ดานเต้เก็บ rebound ได้อีกแล้วขึ้นอีกทีไม่ได้ครับ อยู่ที่ไทส์แกะออกมาได้สวยให้โฮมี่ครับ โฮมี่ดวลกับจอแดนแล้วโฮมี่โปรดขวาลูกนี้สวยครับโฮมี่เอาละครับแบงคอกไจแอนท์ ตามมาที่13-14 คะแนนแล้ว ออกมาอีกทีโดน steal ไปแล้วครับโอ้โหวินโล่งๆครับว่าไงครับวินวางด้วยซ้ายไม่พลาดครับ15-16 คะแนนครับแบงคอกไจแอนท์ ตามมาที่1คะแนนเท่านั้นครับ แล้วจอแดนออกมาที่ไอดีลองยิง3คะแนนเลยสวยงามครับไอดี3คะแนนแรกของเกมนี้มาแล้วครับแล้วทำให้แบงคอกบอลเลอร์สออกนำไปที่19-15 คะแนน ไทยฝากไปที่โฮมี่โฮมี่ขอคืนบ้าง3คะแนนโฮมี่โอ้โห เอาสิครับไม่ให้หนีไปไหนครับไล่มาที่18-19 คะแนนครับ แมตช์สำคัญของทั้งสองทีมครับบอลเลอร์เจอกับไจแอนท์แม้แต่จอแดน รีบไปหน่อยแล้วโดน steal ไปโดยไทส์ขึ้นก่อนแล้วเรียบร้อยครับ โอ้โห กลับมาขึ้นนำครั้งแรกของเกมแล้วครับแบงคอกไจแอนท์20-19 คะแนน ปรินขึ้นมาฝากไว้ที่แมท แมทลุยมาเองลูกนี้ฝากไว้กับปรินปรินขึ้นชิงแป้นลงไปครับ22-19 คะแนนครับแบงคอกไจแอนท์ทิ้งห่าง3คะแนนแล้ว โมชิฝากครับทีมเดียวกับปรินแล้วขึ้นขวาได้ฟาว ฟรีโต2ลูกจากทีมครับ ลูกที่2สวยงามครับ แบงคอกบอลเลอร์สไล่มาที่20-22 คะแนนแล้วครับ มาดูเกมของใจแอนกันบ้างแมทฝากไว้กับมีเพิ่มออกมาที่วิน3คะแนนสั้นไปครับแต่ปริน rebound ได้ปรินขึ้นอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับโอ้โหปริน ไม่ลงอีกครับแล้วสุดท้ายเป็นบอลของแมทด้วยเอาละครับแมทติดเครื่องมาแล้วแมทลุยมาเองดวลกับทีมแมทเลนซ้ายโอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โหแมทมั่นใจจริงๆครับวางด้วยซ้ายง่ายๆไปแล้วใจแอนทิ้งห่างที่26-20 คะแนนแล้วครับโมชิ ดวลกับแมทอยู่ที่กลางสนามครับโอ้โห behind the back หนีมาสวย ให้ที่อีคิ มีพีมารับบอล คืนที่อีคิลองระยะกลางสวยครับอีคิ นี่แหละฮะ ลูกแรกจาก open play ของ Ballers ใน quarter ที่ 2 มาแล้วครับโดยอีกทีครับระยะกลางลูกนี้ บอลที่ปรินโดน double team แต่ปรินลุยเข้ามาเองแล้วขึ้นขวาลูกนี้โอ้โหสวยครับปริน โอ้โหหยุดเขายากจริงๆครับ ให้ไปที่ไอดีเล่นกับปอโต้ ปอโต้ออกมาที่ตอนจบครับ ตอนจบโดน double team ออกมาที่ปอเข้ามาที่ปอโต้อีกทีหนึ่งปอโต้ขึ้นขวาลูกนี้สวยครับ24-28 คะแนนครับไล่มาแล้วครับ Bangkok Ballers บอลที่เช ขึ้นขวาลูกนี้ไม่ลงครับแต่เก็บ rebound ไม่ได้เป็นคริสได้ฟาวไปลูกนี้ครับ และพวกเขาต้องการชัยชนะมากๆครับทั้งคู่ครับ Bangkok Giants ครับเปิดฤดูกาลได้สวยครับแต่ว่า week ที่ผ่านมานี่แพ้ไป2เกมรวดครับ แล้ว bank shot ลงไปครับคริส ขึ้นนำที่29-24 คะแนนครับ Bangkok Giants เกมกลับมาเริ่มต่อแล้วครับ ลูก free throw ลูกที่2คริสครับ bank shot ไปอีกลูกหนึ่งครับ30-24 คะแนน มาดูเกมบุกของ Bangkok Ballers กันบ้างครับ อยู่ที่ ID เล่นกับปอโต้ด้านในแล้วขึ้นขวาสวยครับ และบอล ของ Giants ครับมาที่คริสขึ้นระยะกลางไม่ลงครับและสุดท้ายเป็นบอลของตอนจบตอนจบโดนเชแย่งจากมือเชขึ้นขวาแล้วไม่ลงครับ แต่ได้เป็นฟาวล์ free throw 2ลูกจากเชครับ ลูกแรกดีครับเช ฝากไว้ที่จอแดนก่อนครับ จอแดนให้กับไอดีโล่งๆไอดีเล่นกับปอโต้ครับขึ้นขวาลูกนี้สวยครับโอ้โห ลูกลักษณะเดิมเลยครับ แล้วบอลเลอร์ก็ยังทำคะแนนจากปอโต้ได้อีกครั้งหนึ่งครับไล่มาที่28-31 คะแนน ไทส์ออกมาให้9 9หนีมาแล้วระยะกลางขึ้นสวยครับ9 32-33-28 คะแนนครับแบงคอกไจแอนท์ขึ้นนำ และคริสจะสวนขึ้นมาคริสสวนขึ้นมาแล้วออกไปให้ที่เช เชขึ้นได้ขวาลงไปครับเช35-28 คะแนนแล้วครับและเป็นคริส rebound บอลไปได้ ฝากไว้ที่ไทส์ครับไทส์ขึ้นมาให้จุน แล้วขึ้นเรียบร้อยครับโอ้โหเกม fast break ของ Giants และ run เป็นชุดเลยครับ สุดท้ายเป็นปอโต้เก็บ rebound ได้ปอโต้ออกมาให้กับไอดีดวล 1-1 กับเชน ขึ้นมา ไม่ได้ครับแล้วปอโต้ rebound สวยครับ2คะแนนของปอโต้ครับ ไล่มาที่30-37 คะแนนครับ ไทส์เอาขึ้นมาให้กับคริสคริสด้วยกับกวินคริส spin มาแล้วขึ้นโดนบล็อกเต็มๆโดยปอโต้ครับเอาละครับโอกาสของ Ballers มาแล้วอยู่ที่จอแดนจอแดนพาสวนขึ้นมาเลนขวาให้ที่ปอโต้ข้างในแล้ว 1-2 วางเรียบร้อยครับปอโต้ 32-37 คะแนนครับ เอาละครับ run มาในช่วงท้ายของ quarter ที่ 2 ได้ดีครับ จอแดนควบขึ้นมา 15 วินาทีสุดท้ายแต่รีบไปหน่อยครับจอแดนสุดท้ายเสียเป็น turnover ไปให้กับ9 9ลุยขึ้นมาคนเดียวเลย9ติดเครื่องขึ้นมาวางด้วยขวาเรียบร้อยครับ โอ้โห9คริสให้กับแมทครับ แมทลุยเข้ามาเจอกับดานเต้แล้วแมทขึ้นขวาลูกนี้ไม่ลงแต่เป็นคริสเก็บ offensive rebound ได้คริสตบมาให้โฮมี่โฮมี่ลอง3คะแนนเลยไม่ลงอีกครับ แล้วเอาแล้วเป็นมีเพิ่มเก็บ offensive rebound ได้ต่อครับบอลที่วินวินออกมาให้โฮมี่ลองส่องอีกรอบนึงโฮมี่ไม่ลงครับสุดท้ายเอาสุดท้ายยังเป็นบอลของไจแอนท์อีกอยู่ที่โฮมี่โฮมี่ตบออกมาให้วิน3คะแนนอีกทีนึงวินยังไม่มาครับโอ้โห แล้วเป็น แมทเก็บบอลไปได้อีกแล้วครับโอ้โหแล้ว ยังไม่ลงครับแต่เป็นดานเต้เก็บ rebound ได้สุดท้ายแมทไป steal มาจากมือเลยครับแมทติดเครื่องส่วนขึ้นมาแมทส่งมาให้โฮมี่โล่งๆ3คะแนนโฮมี่ครับ เรียบร้อยครับ3คะแนนของ Bangkok Giants ครับขึ้นนำไปที่ 44-32 คะแนน ดานเต้พาขึ้นมาดานเต้ขึ้นด้วยขวาลงไปครับดานเต้ Ballers ครับไล่มาที่ 34-44 คะแนนครับ ระยะห่าง10คะแนน ออกมาที่แมท floater ด้วยขวาลูกนี้ลงไปครับ 46-34 คะแนนครับ Bangkok Giants ขึ้นนำ บอลของ Giants อยู่ที่โฮมี่3คะแนนไม่ลงครับแต่เป็นคริส rebound ได้ขึ้นอีกทีหนึ่งไม่ได้แมทขึ้นอีกทีไม่ได้สุดท้ายยังอยู่ที่แมทขึ้นอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับ โอ้โหมีปัญหาในเกม rebound จริงๆครับ Bangkok Ballers แล้วมาดูเกมของ Ballers บ้างครับ Airbus ฝากไว้ที่อิคิโดนแย่งไปจากมือเลยโดยแมทโอ้โหแมทร้อนแรงจริงๆครับแมทขึ้นขวาง่ายๆลงไปครับและเป็น time out ของ Baller เลยครับ โอ้โหเผลอแป๊บเดียว Giants ครับ run คะแนนไปที่ 50-34 คะแนนแล้วครับ และจะเป็นบอลส่งจากเส้นข้างของ Ballers ครับบอลที่แอร์บัสให้ที่กิโลกิโลดวลกับแมทมีแอร์บัสมาสกรีนกิโลติดเครื่องเองแล้วกิโลวางด้วยขวา and one ลงไปครับกิโล โอ้โหกิโลติดเครื่องมาเลนขวาตัวเองแล้วทำได้ดีมากครับ สกอร์ตอนนี้ครับหยุดอยู่ที่ 50-36 คะแนนครับ Giants ขึ้นนำผมมี side step ออกมา3คะแนนเรียบร้อยครับ โอ้โห ทำอะไรก็ดีไปหมดเลยครับตอนนี้ Bangkok Giants ครับ แล้วเป็นทีมเก็บ rebound ได้พีมออกมาให้ปอโต้แต่สุดท้ายมันไม่ได้ครับบอลไปอยู่ที่ไทส์ ไทส์ลุยขึ้นมาเองไทส์วางแล้วได้ฟาวล์ เก็บบอลลูกแรกลงไปครับไทส์ ลูกที่2พลาดไปครับแต่สุดท้ายเป็นปอโต้เก็บบอลได้และบอลเกือบออกแต่ยังแก้ได้ดีครับอยู่ที่กวินให้มาที่โมชิ สวนกลับมาที่พีมพีมติดเครื่องเข้าไปแล้วพีมวางขวาไม่พลาดครับพีม2คะแนนจากพีมครับบอลเลอร์ไล่มาที่38-54คะแนนครับ แล้วจะ full court ต่อเลยสุดท้ายกลายเป็นดีหรือเปล่าปรินบอลหลุดและโมชิครับเป็นผู้ครอบครองบอลสุดท้ายได้แล้วไอดีกลับมาให้โมชิโมชิ fake สวยแล้วขึ้นซ้ายเรียบร้อยครับโมชิ เอาละครับ40-54คะแนนครับบอลเลอร์ไล่ขึ้นมา ปอโต้ แหมจะมีท้ายจะไป steal ครับ แต่ยังรอดอยู่ครับอยู่ที่โมชิ โมชิออกมาให้พิมพ์ spin ขึ้นมาแล้วซ้ายเรียบร้อยครับพิมพ์ โอ้โหนี่คือตัวทำคะแนนของบอลเลอร์อย่างแท้จริงเลยครับน้องพีมเบอร์7ครับ เกมของบอลเลอร์กลับมาแล้วครับอาละพิมพ์ลุยเข้ามาเอง 1-2 วางแล้วได้ฟาวล์ ลูกที่2ของพีมเก็บลงไปครับ อาละครับ Bangkok Ballers กลับมาสู่เกมครับตามหลังอยู่ที่45-54คะแนน มาดูเกมของใจแอนบ้างครับกับเวลาที่เหลือ50วินาทีไทส์ตอบยิง3คะแนนเลยเลี้ยวโหสวยงามครับไทส์ โอ้โหทวงคืนโมเมนตัมได้สำเร็จครับพีมขึ้นลูกนี้ไม่ได้ครับแต่สุดท้ายเป็นปรินเก็บ rebound ได้ปรินเอาแต่ไปเสียบอลให้กับไอดี 1-2 ส่งให้ปอโต้ระวางซ้ายสวยครับ ไล่มาที่47-57คะแนนครับ Bangkok Ballers เกมกำลังจะกลับมาว่างกันต่อใน quarter ที่4ครับอาแล้วครับ47-57คะแนนครับ Bangkok Ballers ตามหลังอยู่แล้ว side step ยิง3คะแนนเลยของจอร์แดนเอาแล้วครับ Bangkok Ballers กลับเข้าสู่เกมแล้วครับตามมาที่50-57คะแนน เอาละครับเกมของ Giants ออกไปที่9 floater ด้วยขวาลูกนี้ชิงแป้นลงไปครับ ยังทิ้งห่างออกไปได้ครับ9ว่าไง fake หลอกสวยแล้วระยะกลางขวาลูกนี้มันเลยไปนิดเดียวครับสุดท้ายเก็บได้ที่มีเพิ่มออกมาให้เชเชออกมาให้วิน3คะแนนของวินเรียบร้อยครับ โอ้โห62-50คะแนนเข้าไปแล้วครับ โอ้โหบอลเลอร์สต้อง กระชับระยะห่างขึ้นมาหน่อยครับเวลามันเหลือแค่7นาทีสุดท้ายแล้วจอแดน 1-2 วางขวาสวยครับ เอาละครับ62-52คะแนนครับกลับมาห่าง10คะแนนแล้ว ออกไปให้ที่โฮมี่อยู่ที่เช3คะแนนของเช โอ้โห มือขึ้นจริงๆครับใจแอนวันนี้ครับ และบอลสุดท้ายอยู่ที่วิน วินติดเครื่องขึ้นมาแล้วครับวินออกไปให้กับเช วางมันเลยไปแต่ว่ายังเก็บ offensive rebound ได้ออกมาให้โฮมี่3คะแนนของโฮมี่ครับ โอ้ ขอเวลานอกเลยครับบอลเลอร์ส โอ้โหเซตนี้ของไจแอนท์3แม่นจริงๆครับ และบอลกระดอนเข้าไปที่มือของจอร์แดนจอร์แดนจะสวนกลับมาครับจอร์แดน1 make contact แล้วยิงไม่ได้ครับแต่สุดท้ายเป็นบอลของตอนจบขึ้นชิงแป้นสวยครับ2แต้มของบอลเลอร์ครับไล่มาที่54-68 คะแนนครับ ก้าวยังอยู่ออกมาให้กับวิน วินโอ้โหโฮมี่โล่งๆเลยโฮมี่ใต้แป้นขึ้นเรียบร้อยครับ2คะแนนของโฮมี่ครับ แบงคอกไจแอนท์ทิ้งไปที่70-54 คะแนนครับ เหลืออีกประมาณ45วินาทีสุดท้ายครับก่อนจะเข้าสู่ช่วง5นาทีสุดท้ายของเกม จอร์แดนฝากออกมาให้กับปักระยะกลางสวยครับปัก56-70 คะแนนครับ ช่องว่าง14คะแนนแหมมันเป็นช่องว่างที่ เอาตรงๆก็ค่อนข้างห่างครับ แต่บอลเลอร์ครับ ต้องพยายามไม่เสีย turnover แล้วก็เปลี่ยนเป็นแต้มให้ได้ตอนจบโอ้โหตอนจบไปพลาดครับเจอกับวินแล้ววินวาง2คะแนนเข้าไปง่ายๆเลยครับ72-56 คะแนนครับ เอาละครับชุดนี้นี่เน้นเกมป้องกันเน้นๆเลยครับแบงคอกไจแอนท์ปรินออกมาให้กับวิน วิน สวิงออกมาให้กับโฮมี่ลอง3คะแนนเลยโฮมี่โอ้โหมือขึ้นจริงๆครับโฮมี่ โอ้โห3คะแนนมาอีกแล้วครับ ฝากไว้กับกิโลกิโลชะลอไว้ก่อน ฝากไว้ให้กับโมชิครับ โมชิมีพีมมารับบอลพีมให้ที่ปอโต้ spin มาแล้วซ้ายสวยงามครับปอโต้ ไล่มาที่58-75 คะแนนครับบอลเลอร์ส บอลอยู่ที่แมทครับ เล่นกับวิน เข้าไปข้างในที่ปรินแมท3คะแนนเลยโอ้ bang bang ครับแมท โอ้วันนี้แบงคอกไจแอนท์ครับยิงเป็นลงเลยครับ3คะแนนสุดท้ายจอแดนเก็บบอลไว้ได้จอแดนสอบยิง3คะแนนยังไม่ลง แล้วเป็นแมท rebound บอลมาได้แมท fast break กับไมโฮมี่เลยโฮมี่ 1-2 วางด้วยขวาไม่พลาดครับ โอ้โหวันนี้โฮมี่เล่นดีจริงๆครับ ต้องมาดูว่าเขาทำแต้มไปกี่แต้มแล้วครับในวันนี้ครับ ตอนนี้แบงคอกไจแอนท์นำไปที่80-58 คะแนน แล้วสวิงออกมาให้กับจอแดนครับโมชิจอแดนเล่นกับปอโต้ปอโต้ตบออกมาอีกทีอยู่ที่โมชิ3คะแนนเรียบร้อยครับ โมชิครับ ไล่มาที่61-80 คะแนนครับแบงคอกบอลเลอร์ส แต่พอดีเจอของแข็งอย่างไจแอนท์ด้วยครับแล้วเชตกมาให้ปรินปรินเลนขวาขึ้นชิงแป้นลงไปครับ2คะแนนจากปรินครับนำไปที่82-61 คะแนนครับ บอลของโมชิหนีมาได้สวยครับโมชิลุยเข้าไปเองแล้วได้ฟาวล์ ดีจริงๆครับเป็นผู้เล่นที่เอาตัวรอดได้ดีมากครับแล้วเก็บฟรีโตลูกแรกลงไปครับ 9ส่งบอลเข้ามาให้กับแมทแล้วกลับไปที่9อีกที ออกไปที่เช สวิงออกมาให้กับไทส์ข้ามไปที่แมทโหเล่น connection ลูกนี้กันดีมากแล้วปรินสุดท้ายขึ้นไม่ลงแต่เป็นแมทเก็บ rebound ได้อีกแล้วไม่ลงแล้วหมดเวลาครับไปในเกมนี้จบเกมเลยครับ Bangkok Giants ครับ ทวงคืนโมเมนตัมของพวกเขามาแล้วครับขึ้นเป็นอันดับ2ของสาย West ได้อย่างสำเร็จครับ ชนะ Ballers ไปที่82-62 คะแนนครับ ในขณะที่ Ballers ครับ พวกเขาชนะมาในเกมวันอาทิตย์ ก็จริงครับแต่ สุดท้ายมาโดนเบรกโมเมนตัมโดย Bangkok Giants ครับ พวกเขาต้องหาชัยชนะต่อไปครับ เป็นฤดูกาลที่ยากจริงๆครับของ Ballers ครับแต่เชื่อเหลือเกินครับว่าพวกเขาจะกลับมาได้ครับ จากตัวผู้เล่นของพวกเขาที่ แหมเอาตัวรอดได้ดีทุกคนครับน้องมีศักยภาพทุกคนเลยครับชื่นชมนักกีฬาทั้งสองทีมครับ วันนี้โมชิวันนี้ทีมทำได้ดีมากครับ